เดี๋ยววันนี้พี่ฝนจะพาทุกคนมาเล่น map สึนามิถล่มเมืองกันบ้างดีกว่า
โอ้โหดูนั่นดิมีคนอยู่ข้างล่างด้วยอ่ะพี่ฝน
ใช่แล้วว่าแต่ปุ๊กปิ๊กไปไหนอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกันเอ๊ะนั่นคุ้นๆอยู่นะ
เฮ้ยเดี๋ยวก่อน ปุ๊กปิ๊กนายลงไปอยู่ข้างล่างได้ยังไงอ่ะ
ฉันกำลังหนีสึนามิอยู่นะดิ
เอาแย่แล้วปุ๊กปิ๊กข้างหลังนายสึนามิมาแล้ว โอ้โหดูท่าทางนายจะไม่รอดนะเนี่ย
ไม่แน่นะเดี๋ยวฉันหนีก่อนฮึบ
หนีได้ด้วยเหรอ
ฮึบ นี่ไงอยู่บนเปียโนยักษ์เนี่ย
เฮ้ยสุดยอดเลยปุ๊กปิ๊กนายเป็นแมวนี่นา
เฮ้ยแล้วปุ๊กปิ๊กไปอยู่ตรงนั้นได้ไงอ่ะ
อ๋อแย่แล้วเพื่อนเป็นลม
เนี่ยคุณแฮมเบอร์เกอร์เขาเป็นลมแล้วลงมาช่วยกันหน่อยเร็วสองคนนั่นน่ะ
อ๋อแย่แล้วอย่างนี้เราจะต้องรีบไปช่วยคุณแฮมเบอร์เกอร์กับปุ๊กปิ๊กซะแล้ว
แล้วทำไมเราถึงมาโผล่ที่นูบได้ล่ะเนี่ย
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเอ้าคุณแฮมเบอร์เกอร์เขาเป็นลมจริงๆด้วย
เออทำไมเขาเป็นลมบ่อยจังเลยพี่ฝน
หรือว่าเขาจะกลัวสึนามิมา
โอ้โหเมื่อกี้พี่เอกเกือบลอยตามน้ำไปแล้วนะ
ว่าทำไมคลื่นลูกใหญ่จังเลยอะ
ฉันยังอยู่ดีนะเป็นอะไรกันหรือเปล่า
นายอยู่ไหนอะปุ๊กปิ๊ก
อยู่อีกฝั่งนึงอะ
เฮ้ยอื้อหืออะไรลอยขึ้นไป
ฮะขานูบ
ขานูบเหรอ
ใช่แล้ว
ใช่ที่ไหนเล่า
อ้าวไม่ใช่ขานูบแล้วอะไรอะสีน้ำเงิน
อือหือน่าจะเป็นปลาวาฬสีน้ำเงินมากกว่า
ปลาวาฬสีน้ำเงินเนี่ยนะพี่ฝน
ใช่แล้วหรือไม่ก็เป็นฉลาม
ฉลามที่ไหนจะมาโผล่แถวนี้
ก็นี่มันทะเลนี่นาปุ๊กปิ๊ก
แต่คลื่นสึนามิขนาดนี้ฉลามยังหนีเลยจะบอกให้
แล้วไหนล่ะคลื่นสึนามิหายไปไหนแล้วอ๋อนี่ไง
มาทางนี้แล้ว
อ๋อแย่แล้วเกาะเอาไว้เฮ้ยเฮ้ยอื้อหือ
โอ้โห เฮ้ยหล่นหล่น
เฮ้ย เฮ้ยอื้อหือนูบตัวแตก
เฮ้ยพี่ฝนกระโดดขึ้นมาเร็ว
ฮึบทำไงอ่ะฮึ
ก็กระโดดไปเรื่อยๆอ่ะ
โอ้เกือบไปแล้วไหมล่ะแสดงว่าคลื่นสึนามิอันเนี้ยจะต้องรุนแรงมากถึงขนาดนูบตัวแตกเลย
เฮ้ยเรารอดแล้ว
เฮ้ยนี่เราผ่านได้ไงอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกันได้รางวัลนะเป็นเป็ดสิบแปดโต
ได้รางวัลด้วยงั้นเหรอ
ใช่แล้วเขาบอกว่าได้สิบแปดเป็ดอ่ะ
โอ้ถ้าอย่างนั้นเราก็เรามาเลือกด่านต่อไปกันดีกว่า
อันนี้ดีกว่าเป็นออฟฟิศน่าทางจะง่ายเอามืดตื้อเลย
เฮ้ยเดี๋ยวก่อน แสดงว่ามืดแบบนี้จะต้องมีอะไรบางอย่างเกิดขึ้นแน่นอนเลยอ่ะ
แล้วไปไหนกันหมดแล้วเนี่ย
นี่ไงขึ้นมาชั้นบนแล้ว
เขาขึ้นมาบนตึกกันหมดแล้วพี่เอก
ข้างนอกลมแรงมากแถมมีลมพัดกระหน่ำมีฝนตกฟ้าผ่าด้วย
เฮ้ยขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้ว
ทางนี้เร็วเข้า
เฮ้ยเราจะไปกันต่อแล้วพี่ฝนลงมาเถอะ
เฮ้ยแย่แล้วบันไดขาด
เฮ้ยลงมาเหอะมายืนตรงกลางดีกว่าคนเยอะๆตรงนี้มาดิมาเร็ว
อู้ บันไดขาดเออฮือโอ้โหโอ้โหฟ้าผ่า
อ้าว อ้าว ฟ้าผ่ากระเด็นไปไหนแล้ววะ
เออฮือพี่ฝนโอ้โหดูท่าทางจะไม่รอดแน่นอนเลยกระเด็นออกมาที่ทะเลว่ายน้ำไม่ไปด้วย
โอ้โหไปไหนแล้วเนี่ยพี่ฝน
ลาก่อย
ลาก่อยเลยเหรอ
อ่าเดี๋ยวขอไปดูหน่อย
ช่วยด้วย
ฮะปุ๊กปิ๊กนายกำลังจมน้ำ
ฉันเป็นแมวไม่ใช่แมวน้ำลงน้ำก็เรียบร้อยดิ
กระโดดขึ้นไปเร็วเข้า
แล้วหายไปไหนกันหมดแล้วเนี่ยทุกคนนะฮะ
ฮะ พี่เอกอยู่คนเดียวเหรอ
เออน่าจะอยู่คนเดียวในห้องตรงกลางที่พี่เอกขึ้นตามคนอื่นไปไม่ทันน่ะ
โอ้แสดงว่าเป็นผู้รอดชีวิตหนึ่งเดียวเลยนะเนี่ย
น่าจะใช่อะนะพี่ฝนนะ
โอ้สุดยอดไปเลยอันนี้ด่านอะไรอ่ะ
ออปบี้ไงสีใสลุงด้วย
อ๋อพี่สีสายลุงงั้นเหรอ
ลองดูนะน่าจะสวยดี
เออน่าจะสวยดีเออจริงด้วยสวยมากเลยแล้วทางขึ้นอยู่ตรงไหนอ่ะ
อ่าฉันว่าน่าจะต้องกระโดดตามล็อกตรงนั้นไป
แล้วพวกเราจะรอดกันไหมเนี่ย
ล็อกนี้ล็อกนี้ไปไหนกัน
ทางไหนอ่ะ
นี่ไงกระโดดบนนี้ไง
โอ้กระโดดผ่านไหมนี่
รอเดี๋ยว
ฮึบชึบมาแล้ว
กระโดดไม่ถึง
พี่เอกเร็วเข้าเดี๋ยวคลื่นยักษ์สึนามิเขาจะมาถล่มแล้วนะ
ไม่ทันแล้วพี่ฝน
ฮึฮึแย่แล้ว
ฮือ
มาจริงด้วย
ช่วยด้ว
โอ้โห
ย
ช่วยไม่ได้แล้ว
นี่นี่โดดแล้วเข้าโดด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 
เออฮึเดี๋ยวเดี๋ยวปีนบันไดก่อนเฮ้ยเฮ้ยแย่แล้วบันไดบันไดปีนไม่ได้ นี่ปีนทางนี้ก็แล้วกัน
ฉันไม่มีที่ขึ้นแล้วอ่ะ
มาทางนี้แล้วเข้าปุ๊กปิ๊ก
โอ้
อือหื
ย
อ
โอ้เกือบไป
พี่ฝนครับกระโดดขึ้นไปเยอะๆเลยครับกระโดดแบบปุ๊กปิ๊กแล้วเอาจอร์จเอาใจช่วยอะครับ
ฉันก็กระโดดไม่ได้แล้วมันตันไปหมดแล้วอ่ะ
เอาแล้วทำไงดีมันไม่มีทางกระโดดไปแล้วล่ะปุ๊กปิ๊ก
เราต้องทรงตัวอยู่บนนี้ก่อนอีกสักแป๊บหนึ่งนะ
เดี๋ยวก่อนนะ พี่เอกไปไหนแล้วอ่ะ
พี่เอกไปตั้งแต่แรกแล้ว
<laughs> พี่เอกไปแล้วงั้นเหรอ
ลาก่อยพี่ฝน
ฮะพี่ฝนลาก่อย
เป็นไงกันมั่งอ่ะ
ไม่รอด
มีปุ๊กปิ๊กรอดคนเดียวเหรอ
ใช่แล้วปุ๊กปิ๊กรอดอยู่คนเดียวเป็นแมวน้ำ
ฉันไม่ได้เป็นแมวน้ำแต่ฉันหาที่เกาะเก่ง
เดี๋ยวก่อนนะอันนี้มีบันไดด้วย
บันไดสายลุงแบบนี้
เออเราขึ้นได้สบายแน่นอนว่าแต่จะหายหรือเปล่า
ปกติหายไม่ใช่เหรอ
เฮ้ยแต่คราวนี้ไม่หายแฮะ
ดีนะถ้าหายแล้วก็เรียบร้อย
รีบขึ้นข้างบนเร็วเข้า
รอเดี๋ยววิ่งขึ้นไม่ทัน
โอ้โหบันไดสีสายลุงนี่สูงชะมัดเลยอะ
รอเดี๋ยวดีทุกคน
มาเร็วเข้าปุ๊กปิ๊กฉันกำลังขึ้นไปข้างบนแล้วนะ
ฉันเห็นก้อนเมฆด้วยนะ
เฮ้ยฉันก็เห็นเหมือนกันโอ้โหเริ่มสูงมากเลยฮึบชึบได้แล้ว
อ้าวนี่อันนี้เราเก็บได้ด้วยปะเนี่ย
เฮ้ยเราสามารถได้ตราประทับอะไรบางอย่างเกี่ยวกับบันไดอันนี้ด้วยนะเนี่ย
มันเก็บไม่ได้นะปุ๊กปิ๊ก
อืมแล้วเราจะลอดพ้นไหมอ่ะ
น่าจะรอดนะไม่มีอะไรอยู่แล้วบนเนี้ย
เออน่าจะผ่านนะ
เอ๊ะเฮ้
อะไรเหรอ
เอ้ยเพื่อนตีเอ้ย
ไปไหนอ่ะเฮ้ยโอ้โหเฮ้ยแย่แล้ว พี่ฝนโดนใครทำร้าย
เจ้าคนนั้นเอาอะไรตีฉันก็ไม่รู้เหมือนไม้ตีแมงวันเลย
โดนไม้ตีแมงวันกระแทกล่วงลงมาทุกคน
โอ้โห
แย่แล้วทำไงดี
พี่เอกก็โดนตีนี่มาอยู่ตรงเนี้ย
พี่ฝนกระเด็นหล่นลงมาแล้วอ่ะอือหือหาทางไปไม่เจอเลย
ไปได้เปล่าพี่ฝน
ไปไม่ได้เพราะว่าข้างล่างบันไดแตก
อ๋อนี่ไงส่องดูเห็นแล้ว
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งก่อนนะเอาชีวิตรอดก่อนก็แล้วกัน
นี่ยังจะรอดได้อีกเหรอนะ
อ๋อยังพอมีบันไดที่แตกเป็นสีสายลุงโอ้สุดยอดเลย
เฮ้ยของพี่เอกโดนตีซะปลิวไปที่ไหนเลยก็ไม่รู้
โอ้ พี่ฝนชนะละทุกคน
เจ้าคนนั้นตีฉันน่ะ
โอ้ฉันก็โดนเหมือนกัน
เออมีไม้ตีแมงวันมาตีแมวได้ด้วยเหรอ
โอ้น่าจะเป็นของรางวัลที่เราชนะหลายๆรอบแล้วมั้ง
จะไปกระโดดตรงนั้นกันอยู่ทำไมวิ่งขึ้นปราสาททรายมาก็ได้เหมือนกัน
เอาเหรอฉันอุตส่าห์กระโดดขึ้นไปเพื่อหาทางรอดมีทางขึ้นตรงปราสาททรายด้วยงั้นเหรอ
ว่าแต่ว่าเราจะขึ้นทันกันไหมพี่ฝน
ขึ้นไม่ทันแน่นอนเลยอ่ะทำไงดีอ่ะ
ไม่มีที่ให้เกาะด้วยนะ
อือหือน้ำมาเออฮือโอ้โหโดนน้ำซัดเป็นลมเลยอ่ะ
โอ้ยทำไงดีอะเนี่ย
เฮ้ยเรารอดแล้วขึ้นมาด้านบนได้แล้ว
โอ้ระวังด้วยนะ
ฮะอะไรเหรอปุ๊กปิ๊ก
เมื่อกี้เจ้านั่นผลักฉันล้มโอ้
โอ้ยน่าสงสารโอ้เพื่อนอย่าแกล้งเราดิ
โอ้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 กระเด็นเลย
โอ้ โอ้โหล่วงลงมาข้างล่างเลย
พี่ฝนไปไหนแล้วเนี่ย
หล่นลงมาปราสาททรายข้างล่างแล้ว
อ่าอยู่ในปราสาททรายเหรอ
เดี๋ยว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 ขอหาทางขึ้นก่อน
โอ้ยฉันยังสลบอยู่เลยอ่ะ
เดี๋ยวก่อนนะฮึฮึฮึขึ้นมาข้างบนได้แล้วโอ้โห
อ้าว
โดนอีกรอบหนึ่งอ่ะ
ไหนบอกว่าขึ้นมาแล้วไงพี่ฝน
นี่ไงขึ้นมาแล้วแล้วก็ล่วงลงไป
ปุ๊กปิ๊กไปไหนแล้วอ่ะ
เออปุ๊กปิ๊กนายอยู่ไหนเนี่ย
ฉันอยู่ข้างหลังกำลังกระโดดตามมาอยู่นี่ไง
ฮึบเฉิบ นี่ไงเฮ้ยเรารอด
รอดหมดเลย
เฮ้ยเราผ่าน
ฉันเก่ง
เฮ้ยผ่านเฉยเลยอะ
ด่านต่อไปเอาอะไรดีนะ
มีให้เลือกหลายด่านมากเลยตรงนี้มีด่านภาพวาดด้วยล่ะ
แล้วเราจะข้ามได้ไหมเนี่ยภาพวาดอ่ะ
เออดูท่าทางน่าจะสูงเหมือนกันเราน่าจะกระโดดขึ้นไปผ่านได้แน่นอนเลย
งั้นลองดูกันดีกว่านะทุกคน
เฮ้ยมาแล้ว
มันไม่ใช่สึนามิแล้วพี่ฝน
เอาแย่แล้วเป็นลาวา
เป็นลาวารีบไปดีกว่าถ้าท่วมมานี่เรียบร้อยแน่นอน
ขึ้นตรงไหนอ่ะ
ขึ้นตรงนี้นี่แหละ
โอ้ตรงนี้มีแปรงทาสีมาแล้วมาแล้วมาแล้วเฮ้ยเฮ้ยพวกเป๊กนายไปไหน
ฉันจะขึ้นข้างบนฉันไม่ชอบอยู่ข้างล่างมันร้อน
เออเออใช่เฮ้ยข้างบนรอดแน่นอนพี่เอกขึ้นมาเร็วเข้า
มาละเกาะรูปไปเนี่ยกัน
โอ้ ดาลาวาน่ากลัวชะมัดเลยข้างล่างไฟไหม้หมดแล้ว
ฉันว่าฉันอยู่บนสุดเลยดีกว่าชัวร์
โอ้นายเป็นแมวนายกระโดดสูงมากเลยปุ๊กปิ๊ก
อ่าฉันไม่เอาเขาอยู่ข้างล่างเกิดมันละลายไหม้ขึ้นมาฉันทำไงอ่ะ
เฮ้ยอยู่เฉยๆก่อนจูจูอย่าเสียงดังเดี๋ยวลาวาตกใจ
ลาวาจะมาตกจึงตกใจอะไรกัน
เดี๋ยวปะทุขึ้นมาแล้วระเบิดนะพวกเราก็แย่ไง
อันนั้นมันภูเขาไฟนี่มันลาวา
เอางั้นเหรอ
ใช่แล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวดูท่าทางคราวนี้เรารอดแน่นอนเลยอะ
ถ้าเรารอดจากอันนี้ฉันก็ต้องชนะอีกแล้วนะสิ
โอ้นี่นายชนะบ่อยมากเลยปุ๊กปิ๊ก
โอ้ฉันมีตังค์พอจะซื้ออะไรบางอย่างด้วยนะ
เดี๋ยวก่อนนะ ตรงนี้คือ คืออะไรอ่ะ
อันนี้เขาเรียกว่าสวนน้ำ
สวนน้ำเหรอ
ฉันจะไปตรงที่ที่สูงที่สุดเพราะฉันไม่ชอบอยู่ที่ที่มันเตี้ย
ตรงนี้คือสระว่ายน้ำปุ๊กปิ๊กนายอยู่ไหนแล้วนี่
ๆนี่ฉันอยู่บนสปริงบอร์ด
โอ้โหสุดยอดเลยพี่เอกดูปุ๊กปิ๊กเป็นแมวเนี่ยกระโดดบนสปริงบอร์ดแล้ว
แล้วมันสูงมากเลยนะปุ๊กปิ๊กนะ
เฮ้ย เฮ้ยโอ้โห
โอ้โห โอ้ยช่วยด้วยอยู่บนสปริงบอร์ดยังโดนอีกเหรอเนี่ย
มาทางนี้เร็วเข้า
เออทางนี้ดีกว่านะพี่ฝน
โอ้โอ้โหเราจะต้องกระโดดด้วยนะไม่งั้นเราก็ตัวเราจะจมน้ำอ่ะ
อ่ะฉันจะอยู่บนลูกบอลนี่แหละง่ายกว่า
เฮ้ยมาแล้วมาแล้วสึนามิมาแล้วมาทางไหนเนี่ยโอ้โห
โอ้โห ทั้งซ้ายทั้งขวา
โอ้กระเด็นไปไกลเลย
ช่วยด้วยพี่เอกจมน้ำ
เราจะต้องกระโดดเรื่อยๆทุกคน
<laughs> โอ้ยโอ้ยโอ้ยฉันจะจมอยู่แล้ว
ปุ๊กปิ๊กนายหายไปไหนแล้วนี่
เออฮือ
อือหือไปเกิดใหม่แล้วเหรอ
มีแท่งอะไรไม่รู้กระแทกโดนฉัน
มาแล้วอือหือ
โอ้ยพี่ฝนช่วยด้วยช่วยด้วยเออ
เออเออเออดูท่าทางเราน่าจะไม่รอดกันแล้วล่ะ
ที่นี่ที่ไหนอะทำไมมืดจังเลย
มาดูท่าทางที่นี่น่าจะเป็นแท้งน้ำอะไรสักอย่างหนึ่งอะนะ
ขึ้นทางนี้แล้วเข้า
ฮึบขึ้นทางนี้แล้วปุ๊กปิ๊กนายอยู่ไหนอะ
ทางไหนก็เหมือนกันนะขึ้นมาเหอะ
อ๋อนั่นไงฉันเจอนายแล้ว
มืดมากเลยนะตรงนี้
อ๋อฉันเออ
โอ้ย
โอ้โหมีฟ้าผ่าก็ไม่บอก
เราท่าทางจะไม่รอดกันแล้วนะเนี่ย
โอ้โหจมน้ำอ่ะทุกคน
<laughs> ขนาดตกน้ำแล้วยังผ่าใส่อีก
เออดูท่าทางไม่รอดจริงๆเล่นยากเหมือนกันแล้วเดี๋ยวก่อนอันนี้คือตู้คีบงั้นเหรอ
ตู้คีบมีทางขึ้นทางนี้พี่ฝนเร็วเข้าเร็วเข้า
ทางไหนอ่ะ
นี่ทางนี้เร็ว
โอ้โหไฟไหม้โอ้โหไฟไฟอยู่ที่ขา
อือหือ ลาวามาลาวามา
เดี๋ยวเดี๋ยวตรงนั้นมีบันได
มาเร็วมาเร็วตามเอกมาเร็ว
กำลังตามไปนะตามไป
เออเกือบไป
เฮ้ยข้างบนมีที่ว่างหรือเปล่า
ใช่แล้วยังมีที่ว่างอยู่
ฮึบชึบมาแล้วมาแล้ว
โอ้เกือบไปแล้วนะฉันน่ะ
โอ้เกือบไปจริงๆด้วยโอ้โหข้างล่างนี่อย่างร้อนเลยนะเนี่ย
ร้อนชะมัดเลยฉันน่ะเกือบไปแล้วเอ้ยใครผลักฉันเนี่ย
นายเป็นลมเหรอ
โอ้ยช่วยด้วย
เอาแย่แล้วเฮ้อดีนะหาทางขึ้นทันเฮ้ยอือหือปุ๊กปิ๊กประตูมันล้มอ่ะ
ประตูก็ล้มเหมือนกันฉันยืนอยู่บนประตู
เดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โหเออเออดูท่าทางพวกเราไม่น่าจะรอดแล้วนะเนี่ย
โอ้โดนนี่กระเด้งไปกระเด้งมาจนมากองรวมกันน่ะ
เดี๋ยวก่อนนะขอดูเพื่อนหน่อย มีเพื่อนรอดชีวิตอยู่หรือเปล่า
ยังมีคนรอดอยู่อีกเหรอ
โอ้สุดยอดไปเลยเพื่อนเก่งจังเลยแต่เดี๋ยวก่อนคนนี้ใช่หรือเปล่าที่ผลักพวกเรา
ใช่เลย
เดี๋ยวเดี๋ยว งั้นเอาอย่างนี้ก็แล้วกันถ้าเพื่อนๆคนไหนที่ชื่นชอบคลิปนี้ของพวกเราแล้วล่ะก็
อย่าลืมกดไลค์ กด ซับสไครบ์ กดแชร์ กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปด้วยนะครับ
วันนี้พวกเราก็ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนรักทุกคนนะจ๊ะบุยบุย
บุยบุย